สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเอฟซีช่องสาวนุ้ยบ้านผือหาของป่าเด้อค่ะ เข้าโคกเข้าป่าคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง จักสิหมานบ่หมานดอกมื้อนี้ค่ะ เขาก็มากับยายสุเพียร นี่ก็แยกย้ายกันย่าง แยกย้ายกันเดิน แยกย้ายกันเก็บนะคะ เพื่อที่เราจะเก็บให้มันได้เยอะที่สุด ถ้ามันมีเห็ดให้เก็บได้พี่น้อง ไปค่ะ ไปเบิ่งไปลุ้นกันว่าสาวนุ้ยสิหมานบ่หมานมื้อนี้ ไป เห็ดปวกดอกเดียว โอ้ย โดนๆ ที่มาพ้อแบบบ่ทันบาน นี่พี่น้อง หลายๆ ดอกรวมกัน ได้เป็นแกงอยู่ อู้ บ่แม่นเห็ดปวกเด้นี่ เห็ดเม่า สวยๆ เลยจ้ะ ดอกยางงาม เห็ดเขาไข่ จูมงาม หัวเหลือง หัวเหลืองนะจ๊ะ สวยๆ ไป บานแล้ว ไปนี่แหละ เห็ดเขาไข่ ผึ้งดำ เห็ดหยังเนี่ย อุ้ย เห็ดขี้ลักโลย ดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งดำ หรือว่าเห็ดผึ้งข้าวก่ำ ตระกูลเห็ดผึ้ง มันท้องมันกำลังพองามๆ ไปได้จุ่มหนึ่ง นี่ อีโถ จุ่มเห็ดเขาไข่ขาวไหม โอ้ย นี่จุ่มใหญ่แท้ อู้ คักคักคัก สุดยอด หมานอีกแล้ว อุ้ย งามนำ โอ้ ขาบ่ค่อยแน่นวะ แต่ดอกยังงามอยู่ เห็ดในตำนาน สะอาดเด้อมื้อนี้ คือเห็ดในตำนาน บ่คือแล้วนี่ อยู่นี่ซะ เป็นเสือเป็นอันนี้ต่อไป เห็ดผึ้งเข้า ดอกน้อยๆ ฮะ ดอกใหญ่ ข้าวแป้ง กับผึ้งเข้า สองอย่าง ยังดีอยู่ไหม ยังดีอยู่ ดอกนี่ โอ้ เห็ดหาด เห็ดหาด ผึ้งเข้า สองดอก ดอกนี่ ถืกหนอนกิน เอาส่ำนี้พอ อีกแล้ว นี่ไง ฟังเลยออก อุ้ย ออกจนผ่าน มหกรรมของการเขี่ยเริ่มขึ้นแล้ว เขี่ยให้ร่างเหลือด้วยพี่น้อง อุ้ย เสียดายเด้ บ่ได้ขึ้นมาเนาะ บ่ได้ขึ้นมาพี่น้อง พอหลงเหลือให้เห็น เน่าเบิดนะพี่น้อง มันบาน แล้วมันหลักออกตั้งแต่ตอนใด ป่ามันใหญ่มันกว้าง บางเทื่อมันไปบ่เบิดทุกหมาย เห็ดขี้ไก่เดือน เป็นละโงกชนิดหนึ่งเด้อค่ะ หรือบางคนจะเรียกว่า เห็ดละโงกสีชมพู แต่มันเป็นสีชมพูอีหลีพี่น้อง สีชมพูอ่อนๆ แกงหวานหวาน หวานจ่วยจ่วยเลย จังว่าล่ะพี่น้อง เขตบ้านผือ กินแต่เห็ดมาตรฐาน คำว่าเห็ดมาตรฐานก็คือเห็ดปวก เห็ดเขาไข่ เห็ดละโงก ส่ำนั่นล่ะค่ะ เห็ดอื่นที่นอกเหนือจากนี้บ้านผือบ่พากันกิน บ้านผือว่าแม่นเห็ดเบื่อเบิด โลกมันเปิดกว้างขึ้น สำหรับโลกโซเชียล เฮาก็สิได้ฮู้ได้เห็นเห็ดชนิดอื่นๆ หลายขึ้น ผู้ที่เพิ่นบ่ได้อยู่ในโลกโซเชียลเพิ่นก็สิยังคิดว่ามันเป็นเห็ดเบื่ออยู่เด้อค่ะ อุ้ย หนาม หลังแร หลังแรบ้านสาวนุ้ยเด้อค่ะ วาสนา พ้อแต่เห็ดเน่า ผลหมากแดง เห็ดขี้ไก่โลย เห็ดขี้ลักโลย เห็ดขี้ไก่เดือน <laughs> มีไข่ อู้ เอาแต่ขึ้น ก็มีดอกเดียว อุ้ย หนึ่งดอก เอ้า ออกแปลกๆ ใหญ่ นั่น เขาตีเหาะ ปวกดอกเดียว ปอ ลงไปคืน พุ่น อีกดอกหนึ่งพี่น้อง ปวกดอกเดียวข่อยก็เอา รวมกันหลายๆ มันก็จะเป็นหมู่ ได้อีกแล้วหนึ่งดอก โอ้ย เห็ดปวกดอกเดียวคือเก่า นี่ ยายเพียงว่า เห็ดเผิ้งดงนี่นี่มาจอบตั้งแต่นี่ พี่น้องเอ้ย
โอ้ ย่างไง มีได้ดอกหนึ่ง
โอ้
โอ้ ดอกหนึ่ง
เมื่อแต่ออก พอออกมาเน่าเบิดพี่น้อง เฮาบ่ทันมัน มันหลักออก นี่ บานเบิด ป๊าด ดอกนี่แหม ป๊าด นี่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  เกือบบ่รอด รอดบ่นี่ ป๊าด ทีเดียว อุ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ ดอกนี่ออกแปลกเว้ย นี่ เห็ดนี่อยู่ดอก อ๋อ ว่าแต่เห็ด ว่าแต่เห็ดกินได้ สิพาเขาไปเบิ่ง เห็ดเมา <laughs> เห็ดเมาเต็มเลย ซูมบ่ได้อีก สะออนดอกเห็ดพี่น้อง อุ้ย จะเป็นดอกใหญ่คักใหญ่แน่ โอ้ ว่าแต่เพิ่นสิบ่ออก เพราะว่าจอบหลายเทื่อแล้ว บ่พ้อจักเทื่อ มาเพิ่นมาพ้อเพิ่นบานล่ะ
มันอันนี้เบิด
อุ้ย สะออนลาว ลาวสะออนลาวว่าเหลือใจเด้
เน่าเบิด
มาจอบทุกมื้อ บ่ออก ยิบพี่น้อง เสือปีต่อไป เออ สะออนดอกนี่ <laughs> อิ๊ว เน่า <laughs> ทางมันให้มันเป็นเชื้อครั้งต่อไปเด้อค่ะ เดี๋ยวฝนก็ตกลงมา สาล้างให้เชื้อมันกระจุยกระจายไป พื้นที่หม่องนี้ไฟมันไหม้พี่น้อง เขาจูด เขาเผา เฮามายามมันหลายเทื่อแล้วมันบ่เห็น ไป ลุยกันต่อ <laughs> อิ้ว เห็ดรุ่นเดียวกันกับยายเพียงเลยพี่น้อง
ขาแดงตรงนี้
เดี๋ยวสิเอาไปหยังเด้อ ต้องเอาไปดอก รุ่นเดียวกันกับยาย โอ้ นี่ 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 เห็นบ่นี่ นั่น เฮาเห็นอีกดอกหนึ่ง เฮาได้ยินเสียงหมาอยู่ได้ทางใน อาจจะมีคนอยู่ในดงพี่น้อง ได้ยินเสียงหมาอยู่ มันเห่าหนุ่ยค่อยๆ เห็ดผึ้งดำ นี่ดอกหนึ่ง แต่มันหน่อยอยู่ ของแสบ ของแสบอีหนุ่ย นั่น เห็นบ่ นั่น มีคู่ต่อสู้ละพี่น้อง มีคนจิ้มไปล่ะ ขี้เถ้า ไผวะ นี่ดอกหนึ่ง เออ บอกแล้วมันบ่แม่นเห็ดเบื่อ เห็นนี่สาวหนุ่ยมันกิน ก็เลยพากันกิน มันบ่ตายเนาะ นี่เป็นหมู่เลยเนี่ย มันบ่เป็นไข่ได้ เนี่ย มันขึ้นมาเลย นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
เฮ้ย สินี่เห็นเนาะ มันเป็นเถ้าๆ เอา
ก็ขี้เถ้าเนาะ ขี้เถ้าสีเทาเด้อพี่น้อง บ่แม่นขี้เถ้าขาว แม่นขี้เถ้าขาวมันก็สิแยกยากอยู่กับเห็ดเกลือ นี่ น่ะ เห็ดเกลือ เห็ดอีหยังอีกล่ะ พี่น้องว่า ว่าพี่น้องบ้านผือเด้อ บ่เว้าพื้นพี่น้องบ้านอื่นดอก ตอนนี้มาหยาดอีหนุ่ยเก็บเห็ดขี้เถ้าละมานี่ เอ้า เห็นบ่ นี่ ดอกหัวแม่โปมัน ดอกหัวลักมัน งาม สอบมีแต่ขา บ่มีดอก เห็ดเผิ้งดำ ละโงก สีเหลืองส่ำ บานนะจ๊ะ สวยงาม พอได้กินได้อยากพี่น้องมื้อนี้ อันนี้กะต่าอีหนุ่ยเด้อค่ะ ส่วนอันนี้กะต่าสาว <laughs> โอ้ย สาวพุ่นละ กะต่ายายสุเพียร พี่น้อง คลิปมื้อนี้ก็สิจบลงส่ำนี้ล่ะค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ